ปลูกข่ายังก่อนแม่นี่
ปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่จ้ะ
ปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่นะครับท่านผู้ชมหลายพันเลยครับที่นี่
อ่าอยู่นี่สามไร่ค่ะจำนวนกอก็หนึ่งพันสี่ร้อยกอจ้ะ
โอ้แม่นมาเลยบ่ครับเนี่ย
แม่นหมดเลยค่ะนี่
ได้ยักเดือนแล้วครับคือต้นแน่แต่
ข่านี่เจ็ดเดือนกว่าๆเกือบแปดเดือนค่ะ
ปลูกยังไงก็ปลูกอันนี้เริ่มจากที่ยังก่อนครับ
ไถพรวนดินสองรอบก็ยกคูขึ้น แล้วได้พันธุ์ข่ามาเราก็ขุดแค่ท่วมหัวมันน่ะจ้ะเอาอั่นขี้งัวขี้ควายรองก่อนเราก็เอาข่าตั้งลงนี่สังเกตก้านแดงๆมันน่ะให้มันอยู่หว่างนี้พอดี
ต้องเหยียบต้องหยังบ่แม่
บ่จ้ะบ่ต้องเหยียบพอข่ามันแตกขึ้นมาได้ประมาณสองหน่อสามหน่อเราก็เอาปุ๋ยคอกใส่อีก
ครับ
ใส่รอบๆใส่เทิงต้นเพิ่นเลยก็ได้บ่เป็นหยังพอข่ามันได้หกลำเจ็ดลำบัดนี้ ถ้าอยากใส่ปุ๋ยเคมีก็ใส่ก็สิแนะนำเป็นอั่นสิบห้าสิบห้าหรือยูเรียก็ได้บัดนี้เราก็ปล่อยไว้จั่งซั้นล่ะค่ะขอแต่ว่ายามแล้งเราให้น้ำเพิ่นไว้
อ๋อ ครับ เออ เราเป็นหยังคือต้องมีคู่ฮะนี่เห็นหลายๆนี่
คูนี่คือว่าน้ำมันมาแม่นบ่ล่ะบัดนี้น้ำมันสิบ่ท่วมต้นข่ามันสิอยู่ในร่องน้ำนี่จ้ะเนี่ย
อืม
มันสิบ่สามารถท่วมได้ข่าเราก็สิบ่เน่า
อ๋อ แล้วที่นี่ปลูกไปถึงหกเดือนเจ็ดเดือนก็สิเริ่มเป็นจั่งซี้บ่ครับแม่
จ้ะนี่ล่ะ
สมหัวเลยเด้นี่ครับบ่แม่นต้นน้อยๆเด้นี่แล้วผมยืนให้เบิ่งพุ่นเนาะ
นี่แม่ขายนี่ก็คือกอละพัน
ฮะ
กอละพัน
กอละพัน
ค่ะ
หมดนี่จักกอก่อนแม่
พันสี่จ้ะพันสี่ร้อยกออยู่เนี่ย
หนึ่งพันสี่ร้อยกว่ามูลค่าล้านสี่เบิ่นเด้อคัน
จ้ะ ก็สิประมาณนั้นน่ะจ้ะ
<laughs> คันขายหมดเด้นี่
ค่ะคันขายหมด